อัปเดตข่าวด่วนประเด็นเด็ดตลอดเจ็ดวัน กับทีมข่าว เอ็ม คอท News เอฟ หนึ่งร้อยจุดห้า และเครือข่ายวิทยุอสมททั่วประเทศ ในช่วงเกาะติดข่าว แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีข่าวไวใกล้ชิดตรงใจเป็นสปอตไลท์ให้สังคม ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วงชัวร์ก่อนแชร์และ In on At โดยศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์และกองบรรณาธิการข่าวไอทีสำนักข่าวไทย
ครับผม
ครับ กลับสู่
กลับเข้ามาสู่
ชัวร์ก่อนแชร์ In on At ในช่วงชัวร์ก่อนแชร์ภัยไซเบอร์ Cyber Alert โอ้โห
ครับ
ชื่อช่วงยาวมาก
ครับผม ครับ
ครับ เอ่อ เราเห็นคุณค่าของการเตรียมตัวเพื่อรับภัยไซเบอร์นะครับ และที่สำคัญคือเราต้องเข้าใจนะครับว่าภัยไซเบอร์เนี่ยมันมาหลากหลายรูปแบบ
ครับ
เราเคยคุยกัน สอง สัปดาห์ก่อนนะฮะ การป้องกันภัยไซเบอร์ส่วนตัว การป้องกันข้อมูลส่วนตัวรั่วนะครับ แล้วถ้าป้องกันไม่ได้ข้อมูลส่วนตัวรั่วไปแล้วทำยังไงนะครับ ก็มีคำแนะนำที่ฟังง่ายนะฮะ สิบห้า นาทีนี้ฟังรู้เรื่องเลยนะครับโดยอาจารย์ปริญญาหอมอเนก
ครับ
ซึ่งเราได้นำขึ้นบน YouTube ของชัวร์ก่อนแชร์ไว้แล้วนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพลาดการฟังไป ลองจัดเวลานะครับ ไปดู playlist ที่ชื่อว่าชัวร์ก่อนแชร์ภัยไซเบอร์นะครับแล้วก็จะไปพบกับคลิปหลายๆคลิปเลยในช่วง
ครับ
สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งมีเนื้อหาที่นำไปใช้ได้จริง แล้วก็ท่านใช้เวลาฟังเพียงประมาณ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีเนี่ย ท่านจะรับรู้แล้วก็ป้องกันตัวเองในแต่ละด้านได้เลยนะครับ แต่ว่าหัวข้อวันนี้เนี่ยจะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ
ครับ
สองครั้ง สาม ครั้งก่อนเนี่ยเป็นเรื่องการปกป้องความเป็นส่วนตัว หรือการปกป้องตัวเราให้ปลอดภัยไซเบอร์นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วตามแผนของอาจารย์ปริญญาเนี่ยที่จะชวนเราคุยเนี่ยปกป้องส่วนตัวไปแล้ว ยังมีการปกป้องในระดับองค์กรด้วย ในระดับบริษัท
ครับ
ในระดับ เอ่อ ห้างร้านหน่วยงานด้วย แล้วก็พอดีเลยนะ เมื่อคืนเนี่ยมีกรณีที่ Facebook เขาก็มีปัญหาเกี่ยวกับการให้บริการไม่ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นภัยไซเบอร์ในแง่มุมไหน
ครับ
เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับอาจารย์ปริญญาหอมอเนกนะครับ ผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์นะครับ อีกสักครู่หนึ่งที่อาจารย์จะได้เข้ามานะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมาเปิดหน้าเปิดตาแล้วก็มาคุยกับเรานะครับ ผ่านทาง เอ่อ ผ่านทางวิทยุนะฮะ หลายท่านงงเปิดหน้าเปิดตาอะไรผ่านทางวิทยุนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเรามีไลฟ์อยู่บน
<chuckles>
Facebook นะครับ มีการไลฟ์อยู่บน
ครับ
Facebook ของ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า ด้วยนะครับ แล้วก็เหตุการณ์เมื่อคืนครับคุณณัฐ
ครับผม ครับผม
เมื่อคืนเนี่ยจริงๆแล้วผลกระทบเนี่ยน่าจะเยอะมากใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อืม ทั้งหุ้นก็ตกด้วยนะ
เพราะว่า
อืม
คือตื่นเช้ามาเนี่ย พออ่านข่าวแล้วตกใจมากนะครับ เพราะว่าล่มกัน หก ชั่วโมงนี่มันคือมันโอ้โฮ
เยอะมากนะครับ สำหรับ
มัน มันแบบสุด
ขนาดนี้
ๆอะครับ มันแบบสุด
ครับ
ๆ เท่าที่ เหมือนเท่าที่ตามข่าวมาไม่เคยเจอนะ ล่มแบบทั่วโลกแล้ว หก ชั่วโมงแบบนี้ ผลกระทบมันคงมหาศาลนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเราเรียนรู้อะไรจากกรณีนี้บ้างนะครับ วันนี้
ครับ
เชิญอาจารย์ปริญญา หอมเอนก ผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์มาพูดคุยกันนะครับ อ่า งั้นขอเรียนเชิญอาจารย์นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็ โอ้โฮ เมื่อคืนอาจารย์ไม่ได้เล่น Facebook เลยนะครับ
ครับพอเล่นไม่ได้ก็เลิกเล่นแล้วครับ
<chuckles>
ตอนแรกนึกว่า network ที่บ้านมีปัญหาก็เปลี่ยนค่ายมือถือเปลี่ยน Wi-Fi เออมันมันน่าจะเป็นที่ระบบของเขาก็เลยเข้า Twitter ฮะก็เลยรู้
ครับ อา
อืม
วันนี้ก็แบบ
Facebook ล่ม ก็จะขึ้นกัน
มี meme มี meme นะครับบอกว่า แหม Twitter นี่นั่งระรื่นเลยนะครับ <chuckles> เพราะเพื่อน เพื่อนล่มนะครับแต่ว่า Twitter
ครับ Twitter ก็เคยล่มครับทุกเจ้าเคยล่มหมดนะ
ครับ
Google Microsoft Twitter ล่มมากันหมดทุกเจ้าแล้วฮะ
ครับ
ครับเรื่องปกติ
เรื่องของ เรื่องของการล่มเนี่ย จริง ๆ ถ้าเราย้อนอดีตเท่าที่ผมจำความได้นะครับ ล่มใหญ่ ๆ ของ Facebook เนี่ยเคยเกิดขึ้นเมื่อสัก น่าจะสัก สองสาม ปีมาแล้วนะครับ ที่เป็นล่มใหญ่ ๆ แล้วก็เป็นข่าวใหญ่ด้วย แล้วก็มีผลกระทบมากจนครั้งนั้นเนี่ย Facebook ต้องมีการออกมาบอกว่าเขาจะ อ่า ชดเชยนะครับ มีการชดเชยให้ แต่ไม่ได้ชดเชยให้ผู้ใช้ Facebook นะครับ ชดเชยให้คนลงโฆษณาตอนนั้นนะครับ เพราะว่ามีส่วนของการจ่ายเงินมาเกี่ยวข้อง
อืม
เพราะคนลงโฆษณาแบบจ่ายเงินเพื่อลงเพจนี้ในเวลานี้ แต่ปรากฏว่าลงไม่ได้เพราะ Facebook ล่มแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ ก็มีการชดเชยกันน่าจะ สองสาม ปีมาแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งเนี้ยน่าจะเป็นครั้งที่ใหญ่ แล้วก็มีความยาวนานด้วยครับ อาจารย์มองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ยังไง และอยากจะให้เรามองตรงนี้หรือถอดบทเรียนยังไงครับ
คือการถอดบทเรียนผมอาจจะคิดต่างจากคนอื่นนะส่วนใหญ่จะถามกันว่าเอ๊ะมันล่มจากอะไรล่มได้ยังไงทำไมมันล่มอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่อยากให้เรามานำเสนอในแนวนี้เพราะว่าถ้าเรายังถามอย่างนี้อยู่เนี่ยแปลว่าเราคิดว่ามันไม่มีวันล่มมันเป็นแบบระบบที่มัน
อ๋อ
never fail อะไร never fall อะไรอย่างเงี้ยหรอไหม
โอ้ อย่างงั้นอย่างงั้นวันนี้
คือ
วันนี้ผมถามถูกแล้วใช่ไหมครับ?
ถูกแล้วครับ
วันนี้ผมถามถูก เพราะถ้าผมถามว่า "ทำไมล่มครับอาจารย์?" อันนี้จะผิดเลย ถามผิด
ก็คือมันคือคือเราอะไม่ใช่ Facebook ใช่ไหม
อืม
ถ้าเขาไม่ได้มา official announcement ว่าเขาล่มเพราะอะไรเนี่ยเราก็ไม่ควรจะไปวิพากษ์วิจารณ์ในในเชิงที่เราคาดเดาด้วยป่ะว่าเขาล่มเพราะอะไรเพราะว่าเวลาข่าวใหญ่ๆล่มเนี่ยมันมีไม่กี่เรื่องอะนะส่วนใหญ่อันดับหนึ่งเลยเนี่ยฟังมาตั้งแต่ Microsoft Amazon Twitter Google เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะอัปเดตระบบหลังบ้านเขา อัปเดตค่า config อะไรบางอย่าง แล้วมันผิดพลาดเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยมัน automate หมด คือมันคงไม่มีใครมานั่งกดปุ่มเราเตอร์สวิตช์ firewall กันทีละตัวสองตัวถูกไหม ดี เอ็น เอส อะไรแบบเนี้ย มันต้องเป็นอะไรอะไรที่แบบพอทำปุ๊บมันจะกระทำซ้ำแล้วมันจะแบบเขาเรียกว่าเป็น automation นึกออกไหมเป็น automation นะไม่ถึง เอ ไอ นะ ไม่ถึง เอ ไอ Skynet อะไรเงี้ยนะแต่ไม่ใช่ว่า Facebook ทั้งโลกเนี่ยคนเล่นไม่รู้กี่พันล้านต้องเอามือไปไป set router อะไรเงี้ยมันไม่มีอยู่แล้วมัน auto เพราะฉะนั้นการที่เขาอัปเดตอะไรเนี่ย หลังจากที่มนุษย์เนี่ยใส่สคริปต์ใส่ข้อมูลไปเนี่ย มันจะ replicate ทั้งโลกเลย ซึ่งถ้ามันล่มเนี่ยจะเห็นอย่างที่คุณโยคุณนัทเห็นเมื่อคืนคือ ถ้าล่มก็ล่มทั้งโลกเลย ถ้ามาก็มาทั้งหมดเลยอะไรแบบเนี้ยนะแต่ก่อนมันจะล่มเป็นโซนๆใช่ไหมล่มเป็นโซนๆแล้วก็
อืม ครับ
Facebook ล่ม ไอ จี ได้ ไอ จี ล่ม WhatsApp ได้ใช่ป่ะ อันนี้มันเล่นไม่ได้หมดเลย
อืม
นะครับ แล้วอ่านในข่าวเนี่ยเขาบอกพนักงานเขาเองก็ใช้ไม่ได้ด้วยนะในบางโซนแล้วแต่
ครับ
ซึ่งแปลว่าการอัปเดตค่า configuration ของเขาเนี่ย มันจะค่อน
อา
อืม มันก็ค่อนข้างที่จะ
ตอนนี้เสียงอาจารย์หายไปนะครับ ขออภัยนะครับ
ครับ
อ่างั้น
ครับผม
อืม ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่
ได้ครับ
มันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากเหมือนกันนะ ที่แบบว่าอย่างที่อาจารย์ว่า ก็คือแต่ก่อนแบบอันหนึ่งล่ม อันหนึ่งใช้ได้ แต่นี่คือแบบผลิตภัณฑ์ในเครือเดียวกันทั้งแผงเลยที่มันเกิดล่มขึ้นมานะครับ แต่คนก็
ใช่
อืม
คือ คือ คือเราต้องทราบนะครับว่า จริง ๆ หลายคนอาจจะไม่รู้ เพิ่งมารู้ตอนนี้แหละว่า Facebook ไอ จี WhatsApp เนี่ยเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับแล้วจริง
ครับ
ๆ ก็ยังมีแบบ Messenger อีกนะครับ แล้วก็มีอีกหลายเจ้ามาก ๆ นะครับที่ เอ่อ ไม่ใช่หลายเจ้า คือมีอีกหลายผลิตภัณฑ์ที่อยู่ภายใต้ Facebook นะครับแล้วเราบางทีเราก็เข้าไปใช้แล้วก็เราก็ไม่รู้นะครับ
ครับ
อย่างเช่น บางคนเนี่ยจะใช้ตัวแว่น แว่น วี อาร์ คุณคุณนัทใช้ไหมครับ?ผมไม่ได้ใช้นะ
อืม ผมยังไม่เคยได้ใช้เลยครับ
<chuckles> ผมไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าบาง ในต่างประเทศบางท่านเนี่ยเขาก็ใช้นะ เป็นแบบแว่น วี อาร์ Oculus นะครับ ก็ตัวแว่น วี อาร์ เนี่ย เขาก็อยู่ภายใต้ร่มของ Facebook ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
แล้วเวลาล่มแบบเนี้ย ก็เข้าใจว่าเหมือนกับพอเป็นบริษัทเดียวกันแล้ว เขาก็คงไม่ได้ไปแยกเช่าเซิร์ฟเวอร์ หรืออะไรงี้มั้งนะครับ พอล่มทีหนึ่งเนี่ยคือไปหมดเลยแบบที่อาจารย์ปริญญาเล่าเมื่อสักครู่นะครับ
อืม
ไปทั้งแบบ
ครับ ตอนนี้อาจารย์ ครับ
เอ่อ ไป ท ไปทั้งแบบทั้งบริษัท แล้วก็ทั้งทุกบริการที่อยู่ภายใต้นั้น แล้วก็ไปแบบทั่วโลกด้วยนะครับ
อืม ครับผม
อ่า เมื่อสักครู่มีปัญหา อ่า สัญญาณ
สัญญาณเล็กน้อยนะครับ
นิดหนึ่ง ตอนนี้อาจารย์กลับมาแล้ว
Network ผมยังล่มเป็นตัวอย่างเลยครับเนี่ย
<chuckles>
<chuckles> โอ้โฮ อา
เข้ากับสถานการณ์พอดีเลยนะครับผม
นี่ฮะผมก็เลยจะบอกว่าเราต้องเปลี่ยน mindset ครับ ว่าอะไรที่มันไม่ล่มเนี่ยมันล่มได้ครับผม
ครับ อา
พอเราเข้าใจอย่างนี้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราจะเปลี่ยนความคิดทันทีเลย
ครับ
เพราะนั้นเรื่องนี้อยากจะถอดบทเรียนเรื่องการเปลี่ยนความคิดครับ
อืม
เพราะเพราะอะไรรู้ไหมคุณโยนัท
ครับ
เราตื่นมาทุกเช้าเนี่ยเราก็เปิด Gmail Hotmail เออเมลเราก็ยังอยู่ เปิดเฟซที่เราโพสต์ไว้เมื่อวานก็ยังอยู่
ใช่ครับ
ไปเที่ยวอเมริกามาเมื่อปีที่แล้วก็ยังอยู่ถูกป่ะ
อืม อืม
มันทำให้เราเนี่ยเคยชิน
ใช่ครับ
กับสภาวะที่ Data ยังอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะแต่การที่ข้อมูลมัน persistent อยู่เนี่ย กับเรื่องล่มเนี่ยถามคุณโยคุณนัทมันเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
คนละเรื่อง
มันคนละเรื่องนะ
อืม
เรื่องเรื่อง data availability ที่ data ข้อมูลยังถูกเก็บอะกับ system availability ที่ network มันเข้าได้ server มันรันได้เนี่ยมันคนละเรื่องกันนะ
อืมๆ
คือระบบอาจจะไม่ล่มแต่เข้าไปแล้วข้อมูลหายหมดนี้ที่เรียกว่าล่มไหมเข้าไปไม่เจออะไรเลยเมล
<chuckles>
สิบปีหายหมดเลยแต่แต่อีเมล address ยังอยู่ใครส่งเมลได้หมดแต่ข้อมูลหายหมดเนี่ยล่มไหม
โอ้โฮล่มจมเลยนะเนี่ย <chuckles>
มันก็ไม่ล่มนะ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเล่นอีเมลมาสิบปี
ครับ ครับ
เข้าไปอีเมลหายหมดเลยเจอมาแล้วเจอมาแล้วนะเพราะนั้น
โอ้โฮ
account เข้าไปเจอแต่ความว่างเปล่าแต่ระบบไม่ล่มเจอมาแล้วแต่เรื่องล่มเนี่ยผมเจอกับตัวเลยนะครับสั่งพิซซ่ามาที่บ้านครับ
อืม ครับ
เอ๊ะทำไมมันไม่มาปกติพิซซ่าครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งมันมา
อืม
ผ่านไปเป็นเป็นเกือบจะสองชั่วโมงยังไม่มาปรากฏว่าคนขับเนี่ยเข้า Google Map ไม่ได้เพราะ Google Map ล่ม
โอ้โฮ
แล้วเขาหวังพึ่งนี้อย่างเดียวเลยเขาจะไม่แบบว่าโทรมาถามทางหรืออะไรที่ถูกไหม
อืม อือ ๆ ๆ
เขาจะดูจนกว่าพอใกล้ๆบ้านคนเขาจะค่อยโทรไงเขาไปหลงอยู่เนี่ยโอ้โหแบบว่าเพราะ
อืม
Google Map ไม่ทำงานอีกครั้งหนึ่งผมจำได้เลยสั่งของมากินใต้คอนโดแต่ก่อนผมอยู่คอนโดนะ
อืม ครับ
มาถึงเนี่ยลงมารับแล้วพิซซ่าเขาจะยิง คิว อาร์ ปรากฏระบบแบงค์ที่เราใช้อยู่เนี่ยล่ม
อื้อฮือ
และที่ตลกกว่านั้นคือไม่มีเงินสดเลยไม่ได้บาทเดียวแถวนั้นก็ไม่รู้จักใครด้วยอุ้ยโดนคนส่งพิซซ่าด่ายับเลยบอกพี่ผมต้องไปอย่างอื่นนะผมผมต้องไปที่อื่นนะพี่ไม่มีพกเงินสดเลยพี่
อืม <chuckles>
แล้วก็สังคม
ขึ้นไปเอาก็ไม่มี ไม่มีเงินสดที่บ้านเออ
ไปซื้อกาแฟกาแฟโหแบบเท่มากใจ
ครับ
คิว อาร์ code
อืม
ขับรถจะออกจากที่จอดรถสี่สิบบาทถ้าเนื้อตัวมีสามสิบเก้าบาท
โอ้โฮ
คุณโยว่าให้ผมออกที่จอดรถป่ะสามสิบเก้าบาทเพราะถ้าหนูจ่ายพี่บาทต่อไปก็มีคนทำแบบพี่จอดรถโอ้โหกว่าจะจอดรถหาที่จอดไปกด
ออกมาได้ ขอโละ อืม
เอ ที เอ็ม แล้วอุ้ยเสียเวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงเออเงินบาทเดียวเนี่ยวันหลังนะเอาเงินร้อยหนึ่งยัดไว้ใต้ผม <laughs> คือผมก็เลยบอกว่าถ้าเราปี
เออ
mindset ว่าพรุ่งนี้เราตื่นมานะไม่มี Facebook ไม่มี YouTube ไม่มี ไลน์ ไม่มี Gmail Hotmail สักสามชั่วโมงเราจะทำยังไงอ่าผมอยากให้เราเปลี่ยน
อืม อืม
mindset เป็นแบบนี้
ครับ
ก็คือชีวิตต้องมีเธอต้องมีเทอร์โบไม่ใช่ต้องต้องมีแผน B ไม่ใช่ชีวิตต้องติดเทอร์โบคือ
อือฮึ ครับ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเรายังทำธุรกรรมของเราได้ต่อไปเช่นมีหน้าร้านอยู่
อืม
Facebook ใช่ไหมคนเล่นเยอะใช่ไหมเราสมมติฐานว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ล่มถ้าเราต้องมีออเดอร์กับลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องไปขายใน ไลน์ละเตรียมเตรียมเพจไว้ใน ไลน์ เตรียมอะไรแล้วก็รับไปตรงนั้นจะไป Blockdit หรือไปอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ละ Twitter อาจจะไม่เหมาะใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ใช่แพลตฟอร์มที่มาไล่เพจโพสต์ขายของอะไรแบบนี้ถูกไหมไอ้ร้านในอีคอมเมิร์ซที่เราเคยเช่าไว้เป็นเว็บไซต์อะเส้นทางการติดต่อในเว็บไซต์อะก็ยังต้องมีอยู่นะ
ครับ อืมๆ อืม
นี่จะเล่าความลับให้ฟังคุณโยคุณนัท
ครับ
ผมเป็นคนที่ซื้อของเน็ตไม่เคยซื้อผ่าน mobile เลย
เข้าเว็บเข้าคอมพิวเตอร์ตลอด
ผมซื้อผ่าน ใช่เพราะว่าผมเนี่ยชอบจอใหญ่
อ๋อ
แล้วผมเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งมันมีคูปองส่วนลดหรืออะไรเงี้ยถ้าเป็นมือถือเนี่ยผมมองไม่เห็นนะ interface มัน ยู ไอ ยู เอ็กซ์ มันไม่เหมือนเครื่องใหญ่แต่พอเข้าเครื่องใหญ่เนี่ยไอ้ปุ่มให้กรอกส่วนลดอะไรมันชัดมากเลย <laughs> ผมก็เลยบอกว่าผมก็มีแผน B มือถือผมเข้าไม่ได้เมื่อวานเอ
อืม
เอส เข้าไม่ได้ผมเข้า ดี แท็ก ดี แท็ก เข้าไม่ได้ผมเข้า True True เข้าไม่ได้ผมเข้า Wi-Fi ที่บ้านเข้าไม่ได้ผมนอนละ <laughs> เพราะว่าแปลว่า network ผมปกติถูกปะผมเข้าทุกค่ายเข้าทุกเครื่องผมเข้าไม่ได้เนี่ยแปลว่ามันไม่ได้เป็นที่บ้านผมละแต่ตอนแรกผมก็ต้อง diagnostic ก่อนว่ามันมันเกิดจากอะไรเพราะนั้นก็เลยบอกว่าเวลา
อืม ครับ
Facebook ล่มเมื่อวานเนี้ยเชื่อไหมคุณโยผมไม่ตกใจเลยผมไม่ตื่นเต้นเลยเลยผมมองว่านี่คือเรื่องธรรมดาไม่ใช่แบบเอาธรรมะเขาเข้ามาข่มนะคือเกิดขึ้นตั้งอยู่ไปผมรู้อยู่แล้วว่าผมออกรายการคุณโยมาสิบครั้งนะผมพูดว่าข่าวล่มให้คุณโยฟังเนี่ยน่าจะห้าปีแล้วมั้งผมพูดมาสิบครั้งได้นะแล้วบางคนบอกโอ้อาจารย์เพ้อเจ้อมันล่มได้ไงมันระบบมัน
อืม อืม ครับ ใช่ครับ
never fail ขนาดนั้นแล้วมันเป็นยังไงมันล่มได้แล้วบางคนบอกอาจารย์ไม่เป็นไรมันล่มห้าทีสิบนาทีคราวนี้ซับไป <laughs> ห้าหกชั่วโมงโชคดีถ้าเป็นตอนกลางคืนถูกปะอ่าแล้วความเสียหายวันนี้นักข่าวโทรมาถามเสียหายเท่าไหร่ครับอาจารย์ผมบอกว่ามันวัดไม่ได้เพราะว่าสมมติผมขายของก็ล็อกก็แก๊กในเน็ตเนี่ย
อืม ๆ ใช่ครับ อืม อืม
สินค้าผมชิ้นละสิบบาทขายได้ชั่วโมงละสิบชิ้นเนี่ย
อืม
ก็จะขายผมชั่วโมงละร้อยถูกป่ะแต่ถ้าผมกำลังเทรดหุ้นกำลังเทรดทองคำเทรดคริปโตสมมุตินะ
อืม อืม
บิตคอยน์กำลังขึ้นจะขายเนี่ย transaction หนึ่งเป็นล้านเนี่ยแค่วินาทีสองวินาทีเนี่ยมันก็ไปแล้วอะถูกไหมนะครับผมเคยนะฮะเคยซื้อทองมาแล้วก็จะขายทองนะตอนหลังเนี่ยผมโทรไปหาเฮียเจ้าของร้านทองเนี่ยเขาบอกว่าผมไม่เล่นกับอาจารย์ละอ่ะทำไมอ่ะเขาบอกเครื่องอาจารย์เร็ว
อืม อืม
<laughs> ผมบอกเฮียเฮียโกงผมนี่อย่างเงี้ยเฮียเฮียบอกว่าผมดู Gold Spot Gold Spot ที่อเมริกาแล้วผมเห็นกราฟกำลัง
อืม
ต่างกันแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยผมบอกผมขอขายราคาเนี้ยบอกเฮียไม่ไม่รับเฮียขอไปดื่มน้ำกินกาแฟก่อน
<chuckles>
แล้วเดี๋ยวอาจารย์ให้โทรมาใหม่โหเล่นกันอย่างนี้เลยนะเล่นกันอย่างนี้เลยเล่นกันแบบว่าคือเวลาแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยมันทำให้ชีวิตคนเปลี่ยนทำให้การเงินเปลี่ยนทำให้อะไรหลายอย่างเปลี่ยนเพราะตอนนี้มัน
อืม
connected กันหมดเลยแล้วมันมี consequence พออันนี้โอไม่ได้อันนี้ไปไม่ได้โอ้โหคราวนี้มันอีลุงตุงนางไปหมดเลยเพราะฉะนั้นชีวิตต้องมีแผน
ครับ
B ต้องมีทางออกทุกทางที่เป็นไปได้สุดท้ายแล้วต้องมีเงินสดเพราะว่าเราใครจะไปรู้ว่า
อืม
ไอ ที ล่มหมดแล้วเราก็ต้องจ่ายเงินถูกป่ะ
อืม
เราอย่าไปคิดว่าเราไปเราต้องยิง คิว อาร์ code ได้เมื่อก่อนหิวข้าวมากเลยไปฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่งจัดเต็มเลย คิว อาร์ code ทุกครั้งก็บอกมันระบบมันใช้ไม่ได้แล้วก็เนี่ยแปดสิบบาทบอกเอออาจารย์ก็ดูมีเงินนะทำไมแปดสิบบาทไม่มี เราก็โอ้เราว่าจอกจริงเลยเงินแปดสิบบาทเลยยังไม่มีเดินไปกด เอ ที เอ็ม จนกว่าจะมากินข้าวอะไรมันมูดเมิร์ดมันหมดไปหมดละแต่ถ้าตอนนั้นผมพกเงินทั้งสองร้อยเนี่ย ผมก็ได้กินข้าวร้อนๆแล้วถูกไหม เนี่ยผมก็จะบอกว่านี่คือชีวิตประจำวันแล้วก็ตอนนี้บางคนไปโทษบอกว่าเฮ้ยเนี่ยทำไมมันล่มนานโทษทีนะครับ
อืม อืม
ดี เอ็น เอส ทั้งโลกเนี่ยคุณโยคุณนัทว่ามันใช้เวลาไหมถ้าอัปเดต ดี เอ็น เอส มันนานนะ กว่ามันจะ
นาน
อืม
sync กันหมดมันยังอยู่ใน cache ด้วยอยู่ในอะไรด้วยถูกไหม
อืม
หรือว่าบี
ครับ
จี พี Border Gateway Protocol ของเราเตอร์ทั้งโลกอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่มาอัปเดตเราเตอร์ในเมืองไทยเรียบร้อยแล้วเราเตอร์ทั้งโลกอ่ะ กว่าเราเตอร์มันจะคุยกันอ่ะกี่ชั่วโมงอ่ะ
อืม
นี่ผมยกอย่างผมไม่ได้พูดเคส
อืม
Facebook นะ
ครับ
เคสเวลา network infra ใหญ่ๆมัน down เคสเวลาที่แบบระบบใหญ่ๆที่มันแบบต้องอัปเดต ดี เอ็น เอส แล้วเดต routing protocol เนี่ยมันเป็นหลายชั่วโมงคุณโยมมันไม่ใช่ว่าไม่รู้สาเหตุแล้วแก้ไม่ได้นะรู้หมดแต่กว่ามันจะ
อืม
sync อ่ะกว่ามันจะอัพอ่ะคุณโยเคยรอการอัพการ
อืม
sync อะไรไหม โอ้โหแบบ
โอ้โฮ
นานจังเลยอ่ะบางทีจะปิด
ครับ
Windows แพดรอเงี้ยโอ้ยจะนอนไม่นอนห้ามปิดห้ามอะไรอย่างเงี้ยปิดปุ๊บเครื่องพังอะไรเงี้ยเออเพราะนั้นก็เลยบอกว่าหลายอย่างเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขของเวลา
ใช่ครับ ครับ
นะ Facebook ล่มด้วยอะไรเขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้เฉลย นะเขาแค่ขอ apologize เขามีสิทธิ์ที่จะสงวนสิทธิ์ไม่ต้องบอกว่าเขาล่มด้วยอะไรอาจจะเป็นอ่า major technical issue นี่คิดเลยครับคุณโยนะ
ครับ
major technical problem issue ก็คือเขามี technical problem จบแค่นั้นเองแต่เขาพยายาม up and running ให้เร็วที่สุดอย่างที่คุณโยบอกค่าโฆษณาเขาจะเก็บยังไง มันล่มอยู่อ่ะ
อืม
อ่าเขาอาจจะไม่ได้แบบว่ามันก่อน
อืม
เอ ไอ เอส ล่มใช่ไหม
ครับ
เขาคืนเวลาให้เราใช่ไหมโอเคแฟร์ใช่ไหมแต่
อืม
Facebook ล่มยังไงเราเล่นฟรีอยู่เราใช้ของเขาฟรีอ่ะแล้วแล้วยังไงต่ออ่ะ
<chuckles> อืม
แล้วก็จะมาคืนเราเป็นอะไรเป็นแต้มเหรอเป็นบิตคอยน์ <laughs> มันคงไม่ใช่ ใช่ไหมเพราะนั้นเราต้องมองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
<chuckles>
ไม่ได้มาเทศนะ ไม่ได้เป็นพศมาเทศกลางดึกไม่ใช่นะ
<chuckles>
<laughs> ก็เลยบอกว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนมันไม่มีอะไรแน่นอนเปิดเครื่องมาอาจจะดับใช้งานไม่ได้บางทีทำตกปุ๊บเครื่องแตกใช้งานไม่ได้ละกะจะโอนเงินเครื่องแตกแล้วก็ใช้งานไม่ได้เพราะนั้นทุกอย่างต้องมีแผน
ครับ อืม
B ไอ ที ไม่ได้เงินสดธนาคาร A ไม่ได้ไปธนาคาร B อ่าสมมติจ
อืม
gateway ตรงกลางล่มธนาคารทุกคนล่มหมดสมมตินะเป็นวัน
อืม
เงินออกวันหวยออกอะไรแล้วแต่ จ่าย True Money ได้ไหมไปเข้า True Money ด้วยกันได้ไหม
อืม
แต่ถ้าเขาไปใช้อีกตรงกลางเดียวกันก็จบนะ ก็ต้องดูว่าเขาต้องไม่ใช้ไอ้ตรงกลางเดียวกันใช่ไหมอ่าก็ต้องมาคุยกันว่าเรามีทางชำระเงินมีทางขายของอ่ะอย่างง่ายผมอยากติดต่อคุณโยอ่ะผมติดต่อคุณโยประจำด้วยอะไร
อืม ครับ ครับ
ไลน์ใช่ไหมคุยกันผ่านไลน์
ใช่ครับ
ถ้าไลน์ล่มผมต้องไปหา Facebook Messenger คุณโยแล้ว
อา ใช่ครับ
ถูกป่ะหรือไม่ผมรู้เบอร์คุณโยผมก็ต้องไป WhatsApp ถูกป่ะแล้วบางทีเนี่ยผมไม่มีเวลาต้องมานั่ง
ครับ
search เบอร์มาใส่ชื่อผมก็ต้องมีเก็บไว้ถ้าเส้นทางนี้ไม่ได้ผมไปอีกเส้นทางหนึ่ง
อืม อืม
เนี่ยตรงนี้สำคัญมากเลย อยากจะบอกให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจกับ
ครับ
Cloud Outage ระดับโลกซึ่งจะเกิดขึ้นอีกหลายครั้งแล้วก็ เกิดขึ้นถี่ขึ้นผมขอพูดแล้วคุณโยอัดวิดีโอผมก็ได้เลย นะว่าเราจะ rely on one single platform หรือ even rely on ไอ ที อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้
อืมอืม
เราต้องกลับไป back to the basic บ้าง นะอย่าไปคิดว่าอะไรที่เราใช้งานได้มันจะได้เสมอไปครับผม
ครับ ซึ่งโอกาสล่มเนี่ยก็อาจารย์ได้พูดถึงได้พูดถึงในหลายมิติที่เราจะต้องเตรียมรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น service ก็คือบริการอย่าง Facebook เนี่ยเป็นบริการหนึ่งที่เราไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ของเรานะครับ อุปกรณ์ที่อยู่ในมือเราเอง มันแค่ตกแตกเนี่ยก็ถือว่าใช้ไม่ได้แล้วนะครับ หรืออาจารย์พูดถึงตัวข้อมูลที่อยู่ภายในอาจจะภายในอุปกรณ์ ตัวข้อมูลที่อยู่ภายในบริการนะครับ หรือแม้แต่จะเป็นตัวระบบใหญ่ๆที่เราไปทำอะไรเขาไม่ได้ คือเราถ้ามือถือเนี่ยเราทำตกแตกเราก็รู้ว่า อ่ามันมันแตกในมือเราอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นระบบใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในต่างประเทศอย่าง Facebook เนี่ยเราจะเร่งรัดหรือไปทำอะไรกับเขาไม่ได้นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่หกชั่วโมงเนี่ยมันมากกว่านั้นอีก เราจะจัดการยังไงนะครับ ผมคิดว่ามีมีหลายมิติมากๆนะครับที่อาจารย์ได้ชี้ให้เราเห็น แล้วก็ได้ไปประเมินความเสี่ยง แล้วก็ได้ไปคิดแผนนะฮะคำถามที่อาจารย์ถามคือพรุ่งนี้ตื่นมาสามชั่วโมง ทุกอย่างที่เราใช้อยู่ใช้ไม่ได้เนี่ยเราจะใช้ยังไงนะครับ อ่านี่ก็เป็นผมว่าเป็นคำถามสำคัญ แล้วก็วิธีการเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยในแต่ละคนนะครับ อาจารย์บอกว่าต้องสอดเงินไว้ในเบาะรถนะฮะหรือเตรียมพกเงินสดไปบ้างจำนวนเท่านั้นเท่านี้แต่ละคนก็จะมีไม่เหมือนกันนะครับ ผมเคยขึ้นแท็กซี่แล้วจ่ายเป็นสแตมป์เซเว่นนะอาจารย์
<laughs>
เงินหมด เงินสดหมด
เงินหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าไม่ใช้ได้ใช่ไหมครับ
ก็ก็แท็กซี่เขาก็พี่เขาก็รับนะฮะ เพราะว่าตอนนั้นมันมันเหมือนมันมันแลกกันได้นะฮะเอาไปแลกเป็นแลกซื้อของได้ นะครับ ก็ต้องให้ก่อนหมดเขตแล้วกันนะฮะ วันนี้มีอีกข่าวหนึ่งครับอาจารย์ที่น่าสนใจจะชวนอาจารย์คุยนะครับ คือเมื่อสักครู่นี้เองก็เห็นข่าวเป็นพาดหัวข่าวออกมาในต่างประเทศนะครับ เขาก็พูดถึงบอกว่า Google เนี่ยอาจจะเป็น บริการแรกๆนะครับ ที่จะบังคับ ให้ผู้ใช้งานทุกคนเปิดตัว two factor authentication หรือว่าเปิดการยืนยันยืนยันสองชั้น นะครับ การยืนยันตัวตนสองชั้น ตรงนี้ความหมายตรงนี้เป็นยังไงครับ เพราะจริงๆผมจำได้ว่าอาจารย์พูดเรื่องนี้มานานแล้ว แล้วอาจารย์ก็พูดในมุมที่ว่า พวกบริการเหล่านี้เขาจะ ให้บริการแบบเน้นให้เราสะดวก ดังนั้นไม่ต้องมีใครล็อก Account ล็อกบัญชีให้มันแน่นหนาหรอก ให้เขาใช้งานได้ก็พอนะครับ
ครับ
เชิญครับ
ที่โยพูดมาเนี่ยมันทำให้ผมก็นึกถึงคำพูดของ อ่าพิธีกรท่านหนึ่งนะครับคุณสุริชัยหยุ่นขอเอ่ยนามท่าน
ครับ ครับ ครับ
ท่านบอกว่าโอ้โหแต่ก่อนผมสัมภาษณ์อาจารย์ห้าปีแล้วนะอาจารย์พูดอะไรมาเนี่ยผมจะรู้สึกว่าโอ้โหอาจารย์แบบขู่อ่ะอาจารย์มาขู่ มาบอกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอันตรายอย่างนั้นอย่างเงี้ยแต่แกบอกว่าที่อาจารย์พูดมาห้าปีเนี่ยแกบอกว่าตอนนี้มันอานิสงส์ละคือ
ครับ
คือมันเป็นจริง แล้วมันใช่อย่างที่เราบอกเรื่องนี้
อืม ครับ
คุณโยเป็นพยานได้ผมคุยคุณโยมาห้าปีแล้วเหมือนกัน ว่ามันต้อง
ใช่ครับ
two factor หมดแล้วมันไม่ใช่มามันหมดยุค username password แล้วจำได้ไหมครับ เราพูดกัน
ครับ
top สิบ ปีสองพันสิบเก้าผมยังจำได้เลย
อืม
หมดยุค username password ที่ผมบอกว่ามันจบแล้วครับนายจำได้ป่ะ
ครับ
แล้วคุณโยก็ถามผมว่าอ้าวอาจารย์เขาก็ยัง username password กันหมดเนี่ยทำไม
อืม
เขาไม่เห็นพูดไปทำอย่างที่อาจารย์พูดล่ะก็เพราะว่าแลกกันระหว่างความสะดวกของ
อืม
user กับ security ไง ถ้าเมื่อไหร่
อืม
value ของ security มันมากกว่าเมื่อไหร่เนี่ยเขาทำพรุ่งนี้เลยเขาแค่กระดิกนิ้วก็ทำได้ทั้งโลกเลย
อืม
ตอนนี้ Google announce ออกมาแล้วเขาบอกว่าเชื่อไหมคุณโย
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ของ user เขานะที่ใช้ two factor คุณโยเชื่อไหมฟังแล้วช็อกเหมือนกันนะ
อืม
คือคนทั้งโลกที่ใช้เขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแค่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เท่านั้นเองที่ active account นะใช้ two factor authentication เขามีมาให้ตั้งหลายปีละอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คือไม่ใช้ แล้วเขาบอกว่าเขาประกาศเขาไม่ได้ทำพรุ่งนี้นะ
ครับ อืม
เขาจะโยนหินถามทางก่อน แล้วเขาจะบอกว่าเขาจะเริ่มเมื่อไหร่ แล้วก็จะทำกี่
อืม
account นึกออกป่ะคือ
ครับ
คือเขาแบบว่าไม่อยากจะทำแบบตุ้มต้ามทีเดียวแล้วคนหายหมดพอไปเล่นอย่างอื่น สมมติ Hotmail username password อยู่ คนไม่แห่ไปเล่น Hotmail หมดล่ะ เพราะว่ามัน username password อย่างเดียวมันง่ายไง
อืม
คือถ้าจะทำเนี่ยมันก็ต้องทำให้มันเหมือนเหมือนกันถูกป่ะ ทุกคนต้องทำให้มันเหมือนเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้า
ครับ
value ของ security มันมากขึ้นมาเมื่อไหร่คือ คุณโยไปเจอคนสิบคนเนี่ยถูกแฮกสามคนแล้วเนี่ยแฮกเพราะ username password เนี่ยผมว่าคนจะ
อืม
aware ละฉันต้องมี two factor แล้วแต่ถ้า Google บอกพรุ่งนี้นะ ว่าทุก account ในโลกนี้กี่พันล้าน account เป็น two factor หมดผมว่า Google มีปัญหาทันที
อืม
ถ้าที่ผมอ่านในข่าวเขาเท่าไหร่นะฮะร้อยร้อยกว่าล้านอะไรวะใช่ไหม
ร้อยห้าสิบล้าน
คือ
ครับ
อ่าใช่ไหมมันแปลว่าเขาไม่เอาทั้งหมดใช่ไหมไม่เอาทั้งหมด
ใช่ครับ
แล้วเขาจะ selective ยังไง เอาเฉพาะ active account ที่อยู่กับเขามายังไงเออนี่นั่นมันน่าสนใจไงเขาเหมือนว่าเขาจะนำร่องแล้วมันทำให้ผมนึกถึงธนาคารแห่งหนึ่ง
อืม อืม ครับ
ที่เขายอมเปลี่ยนบัตรเขาอะเป็น smart card เป็น
อืม
chip card จำได้ไหมครับ มีธนาคารที่ธนาคารเดียวเลยที่ยอมเปลี่ยนบัตร
อืม
เอ ที เอ็ม เป็นเป็น chip card แล้วตอนหลังทุกคนที่ทำกันหมดเหมือนกัน
ครับ
ผมว่ามันต้องมี pioneer ที่ที่กำลังบอกว่าผมแคร์อย่าง Apple นะคุณโย มันยอมให้เราเข้า
ครับ
iCloud โดยไม่มี two factor ป่ะ มันไม่ยอมนานแล้วนะไม่ยอมเลยนะอ่าแล้วแล้วคนก็บอกเฮ้ยโอ้ทำไมต้อง
ไม่ได้เลย น่าจะหลาย
pop up มาใส่อะไร ตอนหลังมีใครบ่นไหมคนที่ใช้ iOS ไม่มี
อืม
ไม่มีใครบ่นแต่ Android เหรอเหมือนเดิม ไม่ต้องไปมี
อืม
factor อะไรยังไง คุณจะเข้ามาแอดมินอะไรเอา คือ Google มีคนเก่งๆทั้งนั้น ถ้าเขาจะทำให้มัน secure เท่า iPhone เนี่ย ผมบอกเลยนะคุณโยเขาทำได้นานแล้ว
ครับ
แต่เขามองว่าเฮ้ยคนส่วนใหญ่มันยังไม่พร้อมกับ
อืม
security อีกระดับหนึ่งเขาก็เลยปล่อย แล้วก็ user ไปเล่นเอง
อืม
แต่ตอนหลังเนี่ยพอแพลตฟอร์มเขาโดนแฮ็กเยอะๆ หรือรั่วเยอะๆเนี่ย value ของแพลตฟอร์มความ secure มันต่ำลง เขาต้องมานั่ง
อืม
weight น้ำหนักว่าการสร้าง trust ใน product การทำดีๆให้คนถึงแม้มันจะเจ็บปวดช่วงแรก แต่ชื่อเสียงความมั่นคงระยะยาวเนี่ย อาจจะต้องตัดสินใจเนี่ยฝากถ้าท่านผู้บริหารฟังอยู่นะผู้บริหารบริษัทต่างๆเนี่ยบางทีต้องยอมเจ็บ ถ้าทำอะไรแล้วมันดีแล้วมันเป็นประโยชน์ลูกค้า วันนี้ลูกค้าไม่เห็น เราเป็น pioneer ก่อนสักพักหนึ่งเขาก็จะรู้แล้วทุกคนก็จะแห่มาตามกัน
อืม
แต่ว่า follower บางทีเขาไม่ค่อยเจ็บตัวไง first mover เจ็บตัวก่อน มันก็ต้องดูว่า
อืม
value ของ security เมื่อทุกคน aware กันหมดแล้ว ทุกคนจะมามาร้องขอให้ Google Facebook อะไร two factor ให้หมด ผมยกตัวอย่างเลยไลน์
อืม ครับ
ที่ญี่ปุ่น two factor ที่เมืองไทยเนี่ยผมกดเท่าไหร่ก็หาเมนูนี้ไม่เจอ
อืม อืม
บริษัทเดียวกันนะทำไมมันไม่เหมือนกันนะ
อืม
ใช่ไหมมันคือนโยบายป่ะ นโยบายว่ายังไม่เปิด
ครับ
two factor ตอนนี้ ไม่เปิดแม้กระทั่งให้เลือกนะคุณโยในมือถือเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เปิดไม่ใช่เปิดให้เลือกนะ
อืม
ไม่มีให้เลือกเลย
ครับ
เออ แต่ทำไมตัวอื่นมีหมด ทำไมคนอื่นทำหมด
อืม
เพราะอะไรมันก็น่าคิด
อืม
ถูกป่ะกับการถ้า security แบบคุณโยยำสมัยก่อนเห็นไหม mobile banking ต้องใส่ username password ใช่ป่ะ ทุกแบงก์เปลี่ยนเป็นโค้ดหมดละหกตัว
อืม
หลังจากนั้นไอ้แบงก์ที่เป็น username password ก็ต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นโค้ด กลายเป็นมันหลวมขึ้น
ครับ
แต่เอาความสะดวกมันต้องดูว่า
อืม
ทั้งหมดเนี่ยคนมัน aware และยอมรับได้ขนาดไหนด้วยครับผม
อื
นี่ก็อยากจะแชร์ว่าให้เตรียมรับ
ม ๆ
security ที่มันเข้มขึ้นเรื่อยๆ แล้วอาจจะรู้สึกขัดใจบ้าง นะแต่เชื่อเหอะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกับเรา แล้วมาทำให้เรา sustain แล้ว account เราไม่ถูกแฮกง่ายๆ อยากให้ปฏิบัติแล้วก็พยายาม enable security feature ที่อยู่ในมือถือของท่านเนี่ยให้ได้มากที่สุดทั้ง internet banking ทั้งอะไรเนี่ยทำทำไปเหอะเดี๋ยวเขาจะชินไปเอง แล้วมันก็จะปลอดภัยขึ้นเชื่อผม นะครับ
อา ครับ ก็เพราะว่ามือถือของเราสำคัญขึ้นนะครับ มันไม่ได้เป็นแค่เอาไว้โทร โทรเข้า โทร โทรออกแล้วนะครับ บางทีมันเก็บสตางค์ด้วยนะครับ แล้วก็เก็บอีกหลายอย่างมาก
ใช่
เชื่อมโยงอีกหลายอย่างมากนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราน่าจะคุยกันต่อในเรื่องคำแนะนำดี ๆ เหล่านี้นะครับ แล้วก็เรื่องนี้พอดีสอดคล้องกับสถานการณ์ แล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเราผู้ฟังด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับ
ยินดีนะครับครับผม
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พบกันที่หน้าครับอังคารหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก็อาจารย์ปริญญา หอมเอนกนะฮะ ผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์นะครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องที่อาจารย์เล่ามี สอง เรื่องนะครับ เดี๋ยวติดตามได้บน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ แล้วก็เรื่อง Facebook ไม่ต้องคิดมากว่ามันจะไม่ล่มนะฮะ เตรียมใจไว้เลยว่าทุกบริการทุกอย่างที่เป็น ไอ ที ล่มได้หมดนะฮะ แล้วก็หายไปได้หมด แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเตรียมพร้อมรับความปลอดภัยที่เข้มงวดมากกว่าเดิมในการใช้บริการ Account ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นคำเตือน สอง อย่างที่เราคุยกันในคืนนี้นะครับ วันนี้หมดเวลานะคุณณัฐ
ครับ ครับผม
ก็ชัวร์ก่อนแชร์ ยอนแอดนะครับ ในช่วงชัวร์ก่อนแชร์ภัยไซเบอร์นะครับ ขอบคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังนะครับ ผมธีรพลอนุตตรโสตคุณณัฐวัฒน์จิตมั่น ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วงชัวร์ก่อนแชร์และ In on Ad โดยศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์และกองบรรณาธิการข่าวไอทีสำนักข่าวไทย